อ่ะก็หวัดดีเช่นเคยนะครับ หลังจากเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะนี่วันนี้ก็มาถึงแล้ว อาหารโปรด
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
<laughs>
ตำบักหุ่งอย่างเดียวบ่
ตำบักหุ่งก็ทอดปลาแห้งเด้อยู่ในตู้เย็น
ทอดปลาแห้ง
อ่า
เดี๋ยวจะไปหาตลาดไปเบิ่งตลาด
หาหยังล่ะ
ไปเบิ่งต้ม เดี๋ยวจะไปตลาด
ต้มหยังล่ะลูกเอ้ย
ต้มงัว ปิ้งไก่เหมือนกัน
มื้อเช้าซื้ออันนั้นนำบักแหล่นั่นเพิ่นอิหยังล่ะข้าวก้อยอิหยังน่ะก้อยหมูวีแต่น้ำมัน กินไปกินมามันเป็นหูหมูโว้ยไปสิไปกินหูหมู
อืม หมูหมูแต่ตัว
บ่แม่บอกอืม
บ่กินบ่
แม่บ่กินหูหมูเด้หูหมูบ่กินจักเทื่อ
อีพ่อไปใส่นี่
ไส้ก็บ่กิน
นอน ง่วงก็บ่ได้ออกลาม
คุมื้อเอาออกอยู่นำห้องมัน
ป่วย
บาดนี้ มันบ่มีผู้ซอยก็เลยเอาไว้ซะก่อนมื้อนี้มื้อวานก็ไปล่ามอยู่
อืม
บ่ามื้อเอา
เดี๋ยวสิหา
มันผู้เดียว
เอาซื้อเฟืองมาไว้อีกเอาเฟืองมาไว้อีก
มันบ่มีหม้องล่าม ไปล่ามในห้องเลาะห้องนั่นล่ะ มื้อนี้วันหาเจ้าของเขามาซับปามเขาบ่หารสาวดอกขยันว่าส่วน
ไว้ กำลังตื่นบ่ <laughs>
คนป่วย
ป่วยกัน ว้ายมีแต่คนป่วยๆวันนี้พาแม่มาหาช่างนะครับช่างจะต่อมุกบ้าน
ที่ละยานะ เดี๋ยวข้าวเดียวเต็มกระสอบ
นะครับทำทำบ้าน อันนี้คือบ้านของผมนะนี่ เพิ่งทาสี ยังไม่เสร็จเลย นี่ ดูแม่ผม ใส่ถุงเท้าข้างเดียว <laughs> กลับมาก็ได้งานเลยนี่จะต่อ มุกข้างหน้า เสาสามต้นเอาสามต้นแล้วก็ให้ช่างเขามาทำออกมานี่ มันร้อนนะครับแม่จะต่อออกมาแม่อยากต่อ อ่ะต่อเสาสามต้นเดี๋ยวให้ช่างเขาไปไปซื้อเหล็กมา อ่ะแล้วเสาปูนเราก็ได้มาเรียบร้อยนะก็อยู่กับ อ้วนจำมั่ง ไม่มีคนอยู่บ้าน เงียบเหงา เงียบมาก บ้านนอกก็แบบนี้แหละเงียบนี่ ไอ้นี่เป็นกระสอบหินเขามาส่งเมื่อกี้ ไอ้นี่เป็นสันไทย ใส่สันไทยตรงนี้ โครงเหล็ก นี่เป็นโครงเหล็ก มันหยังน้ำมันหยังไงกระกระดีฮะ น้ำมันหยังกระกระเดียแท้ แล้วเราก็จะมาใส่ มุกข้างหน้าตรงนี้นี่นี่ ตรงนี้เสาสามต้นแล้วก็ต่อลงมาต่อลงมานะต่อลงมาให้มันกันสาดกันฝนสาดนี่ตรงนี้ ก็เอาเป็นว่ายังไม่ลงรอยนะครับกำลังสร้างใหม่นะครับกำลังทำใหม่ให้ช่างเขาทำปรับปรุงอยู่นะ เอาบุมีโทรทัศน์บ่นี่
บ่แม่
ฮะ
แต่ถ้าหน่อยๆมันก็เบิ่งบ่ได้มันดังตู้
นี่เหรอทีวี
ดังบ่ได้เบิ่งข่าวเบิ่งหยังดอกมันเปิดขึ้นมันดังตู้ตู้
บ่ได้เบิ่งข่าวเลย บ่เบิ่งที่โทรศัพท์ เอาอยู่บ่สิซื้อให้
โทรศัพท์แม่ก็อันนั้นมันเป็นอิหยังน่ะมันลาย
เอาอยู่สิซื้อ
มันลาย
ทีวีให้ไหม
จอยว่ามันลายอันลายน่ะมันแตกข้างใน
ฮะอยากได้อยู่บ่ทีวี
อยากได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวอีกประมาณจักเดือนสองเดือนก่อน <laughs>
อยากได้ก็จักสิขอไผถ้าบ่ขอลูก
เดี๋ยว เออเดี๋ยวจะซื้อมาให้
จอยกับภาระมันหลายเดี๋ยวก็เด้อแม่
กินข้าววันนี้ก็ได้ต้ม
มามา
ปลามาแต่ตลาดแล้วก็ปิ้งไก่นี่หลาน
เอาลูกหลานกินกินกินเถอะ
อันนี้ลูกกำพร้านะนี่พ่อแม่ยังหมดเลยนี่
อันนี้เจ็บขาเด้อนี่ก็สิเหยียดขานี่บ่แม่นว่า
เจ็บขาบอกโอ้ยสะพอดอกว่าใส่ถุงเท้าข้างเดียว มา มาเด้อกินข้าวมาเด้อกินข้าว
กินข้าวมาเด้อ ตำฮง ถูกปะ
ตำส้มตำส้ม ตำส้มบกฮุง
อยู่หลายก็บ่ทนเงิน
อันไหนก็เขาง่าย
เออข้าวเช้า
เข้าง่าย
ข้าวงาน
ข้าวง่ายคืออาหารง่ายอาหารง่ายเข้าง่ายตะเวนบ่าย ใครๆรู้รู้คำนี้บ้างเข้าง่ายตะเวนบ่าย
ข้าวง่าย
เข้าง่าย
ง่าย
เข้าง่ายตะเวนบ่ายภาษาอีสานนะครับก็ไป search หาดูใน Google ข้าวง่ายตะเวนบ่าย
ข้าวง่าย ก็คือข้าวเช้า
<laughs> อันนี้เร็วมานี่เร็ว
สวยสวยไหม
มาจากไหนมาจากไหนมาจากไหน
มาจากโรงเรียน
เออ
มาจากโรงเรียน
มาจากโรงเรียนเนาะ
อืม มีแต่ลูกกำพร้า
เอ้าเมื่อวาน
อ่า
มันนั่งอยู่ในทางน้ำแข็ง หมา หมาไปตามพ่อ
อ๋อ สงสัยพ่อมาเล่นด้วย เนาะ
เห็นหมดอ่ะ
เนี่ยเด็กตัวเล็กๆแค่นี้นะบางทีก็ทักนะครับที่ที่
หมาวิ่งไป หมาวิ่งไปกับพ่อ
แม่บอกว่าบางทีพ่อเขาก็มานะครับมาในสื่อจิตวิญญาณนั่นเองนะ เนี่ย
ถามไปถามมาพอเขาอีก
ลูกกำพร้าเพิ่งกำพร้าได้ประมาณห้าหกเดือน คนนี้กำพร้าได้ประมาณเจ็ดแปด เจ็ดหกเจ็ดปีนี่คนนี้อันนี้ก็กำพร้านี่ก็กำพร้า ตัวเล็กนะครับกำพร้านะครับกำพร้าไปเสียพ่อไปเมื่อสองสามเดือนที่แล้วนะครับชื่ออะไรนะเฟิร์น น้องเฟิร์นนะครับน้องเฟิร์น น้องเฟิร์นเฟิร์น อืม อันนี้อันนี้คืออ่าน้องปิมปิมนะปิมปิม แต่อีกคนหนึ่งคนหนึ่งแชมป์ไปโรงเรียนนะไปโรงเรียนอยู่ป สี่ นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อโด่งนะก็อยู่หลังบ้าน นะครับก็มีแต่กำพร้าหมดเลยนะครับอันนี้ก็เสียพ่อไปเมื่อ สองสามเดือนที่แล้วนะครับแต่คนนี้คือลูกกำพร้าพ่อแม่ยังหมดนะครับเหลือหมดแต่ อ่าอยู่กับผมแล้วก็กับแม่ตั้งแต่เล็กๆนะอืม พ่อเขาก็ไปทำงานกรุงเทพนะตอนนี้แม่เขาก็ ไม่อยู่นะครับตั้งนานแล้วนะ เอาอยู่บ่เงินบาท เอาเงินบาทบ่ เอาบ่เงิน ไปซื้อขนม บ่เอาบ่ <coughs> เอาไหมเอาบ่เงินบาท เอาบ่
아니.
เงินเอาบ่ เอาไปซื้อขนมมาเอา เอาบ่
음, 신나 싱.
มีเงินแล้วเนาะ เอา หนึ่งบาทโอเค เอา ก็เงินบาทได้นะ พอใจไหมนี่ หนึ่งบาทโอเคเอาไปซื้อขนมไปซื้อขนมให้ได้ห่อใหญ่ๆสักสองสามห่อนะโอเคไหม ไปซื้อมาให้ลุงกินน้ำเด้อ ไป ซื้อขนม เอาเอาเอา เอาคนละร้อย จ้าก่อนจ้าสวยๆ จ้างามๆจ้าใหม่ เอา ไปซื้อขนมเลยลุกอุ๊บอุ๊บ อันนี้พ่อ <laughs> ก็ยิ้มใส่กล่องให้ตีลาเออยิ้มหวานๆหน่อยดู <laughs> อ้าวนะครับหลายคนอยากให้ผมรีวิวบ้านนะครับนี่คือบ้านผมนะครับ นี่อันนี้เพิ่งให้ช่างเขามาทำใหม่นะครับยังไม่เสร็จนะช่างเขากำลังทำ นะครับนี่ อยากให้ดูตัวบ้าน นะครับ ก็เพิ่งทำใหม่นะครับยังไม่ได้เสร็จ นะ เนี่ย ก็ให้ช่างเขาทำใหม่หมดเลยนะครับนะเห็นไหมครับ ให้เขาติดฝ้าไว้ให้นะ ส่วนนั้นคือมอเตอร์ไซค์ ของน้องชาย สายแว้นนะครับมี นี่ก็ทำให้แม่ใหม่นะครับเป็นพี่สาวนะครับเป็นพี่สาวจัดการให้ทุกอย่างนะครับ ลำพังผมจะจัดการคงไม่มีปัญญา แล้วก็ เนี่ย นะครับหน้าบ้านที่ว่า ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับก็จะต่อมุกออกไปนะต่อมุกกันศาสตร์นะครับต่อมุกกันศาสตร์ออกไปเสาไปถึงนู่นนะครับสามต้นตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับสามเสาสามต้น นะ ที่นั่นก็เป็นที่นั่งเล่นนะครับของเต็มเลยอันนั้นเป็นปั๊มน้ำมัน นะใช้บริการได้นะครับ อันนั้นเป็นหลานตัวน้อย อ่ะเราก็จะมาดูที่ดินนะครับมารีวิวที่ดินนะอันนั้นเป็นคอกวัวนะครับแล้วก็อันหน้าเป็นบ้านนะครับของแม่ แล้วก็นี่เป็นเขตที่ดินนะครับเป็นเขตที่ดินผม นะ ยาวไปถึงนู่นนะครับแล้วก็อ้อมไปถึง หน้าบ้านถนนแค่นั้นเองนะครับมีแค่นี้นะเพราะว่าผมเป็นคนที่ครอบครัวผมย้ายมาอยู่ใหม่นะครับมาอยู่ได้ประมาณสัก อ่าเกือบเกือบสิบห้าปีนะครับเกือบเกือบสิบห้าปีที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับก็มีแค่นี้แหละนะครับทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆนะอะไรที่ทำนะครับก่อขึ้นก็ให้แม่ทั้งหมดเลย นะครับ ผมก็ไปทำงานของผมนะ พี่สาวก็ไปของพี่สาวนะครับก็อยู่กับแม่ก็จะมีหลานนะครับหลานสี่คน นะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นะ โอเคนะครับไปดูวัว เราก็จะมาดู มรดก <laughs> เนี่ย ไอตัวไหนเพิ่งคลอดเนี่ยตัวนี้เพิ่งคลอดนี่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 จำได้ไหม เนี่ยจำกันได้ไหม อันนี้เพิ่งคลอด เพิ่งคลอดได้ประมาณสักเดือนกว่าๆสองเดือนนี่แหละไม่ถึง ตัวโตแล้วนี่ เนี่ยเพิ่งคลอด โอ้จับได้เว้ยลงหัวมันได้ นี่ คอกวัว ให้หลานกับแม่ดูแลนะ นี่เขาบอกว่าวัวมัน ราคาถูก เขาบอกว่าวัวมันราคาถูก เอาไปทำจิ้มจุ่มส่วนมากเขาเอาไปทำจิ้มจุ่มกันหมดเลย เออ ไปทำจิ้มจุ่มนี่อร่อยมาก โอ๊ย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 ลูกชายลูกชายละลูกชายละตัวผู้ตัวแม่นี่
โตปุ
ยังไม่รู้เลย <laughs> ว่าตัวผู้ตัวเมีย นี่ลูกชายล่า ได้ประมาณเกือบเกือบเกือบสองเดือนนะเดือนกว่าๆดูตัว ตัวเบลเทอร์เลย หูยาว น่าจะเอาไปทำซอยจุ <laughs> เอาไปทำซอยจุลูกชายล่า อ่ะลูกชายล่าเอาไปทำซอยจุเลยนี่ ทำซอยจุเหมือนกันไหม <laughs> ตัวนี้ตัวเล็กกว่าเพื่อนลูกของตัวนี้ นะ ลูกของตัวนี้ตัวนี้จะเข้าใกล้ไม่ได้นะเข้าใกล้ไม่ได้ไอเวลาแม่ไป จูงไปจะเอาไปผูกอยู่ทุ่งนานะถ้าไม่ระมัดระวังนี่ชนเลยนี่ตัวนี้ ชนแม่สองสามครั้งแล้วแกเจ็บเอวยังไม่หายเลย ส่วนตัวนี้ก็ท้องนะครับตัวนี้ท้องอยู่ประมาณหกเดือน นะครับท้องหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วนะครับหกเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละ นะครับภายภายในนี่แหละนะตัวนี้ตัวที่สอง ส่วนตัวนี้ ตัวผู้นะครับตัวผู้ตัวนี้ นะ ก็ว่าให้มันมีตัวผู้ด้วย อืมตัวผู้ลูกชายใหญ่ลูกชายใหญ่ อันนี้ลูกชายใหญ่หูยาว ตัวนี้ของพี่สาวนะพี่สาว ส่วนตัวนี้ลูกชายล่า อ่าลูกชายล่าล่ะหูใหญ่หูตุง โอ้ย โอ้ยชอบมาก ชอบมาก ก็ที่ที่เอาไว้ในคอกเพราะอะไรนะครับไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าอ่า เอาไปทุ่งนาไม่ได้นะครับทุ่งนาเพราะว่าตอนนี้เขาทำนากันอยู่นะครับเพราะว่า มันไม่มีที่เลี้ยงนะครับมีเฉพาะคอกแล้วก็ไปซื้อฟางมาให้นะครับซื้อฟางมาไว้อยู่บ้าน นะให้แม่ดูแลอยู่บ้านนะครับเพราะว่ามันไม่มีที่ดินที่จะเลี้ยงนะครับ มีเฉพาะแค่นี้เองนะแค่นี้เองที่เหลือเขาก็ทำไร่ไถนากันหมด นะเมื่อทำไร่ไถนากันหมดก็ไม่มีที่เอาวัวไปผูกกินหญ้านะครับก็จะไว้แบบนี้แล้วก็หาหญ้า นะครับส่วนฝุ่นนะฝุ่นเห็นไหม นี่ อันนี้ฝุ่นนี่ก็ขายได้หมดนะครับนี่นะฝุ่นนี่กระสอบละสามสิบบาทสี่สิบบาทประมาณนั่นแหละนะครับหอมแก้มไหม อืมน่ารักมากเลย <laughs> หอมไหมหอมไหมหอมไหมดูมันทำดูมันทำ ทำอะไร น้อย ดูมันทำให้ดูมัน โอ้ย เออ เออ ให้ดูรูปร่างลักษณะหูยาวหูยาวมากเลยน่าจะเอาไปหั่นจุ๊บจุ๊นี่ อ๋ออันนี้ก็หูยาวเหมือนกันมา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  รูปหน่อยรูปหน่อยรูปหน่อย อ่ะนะครับก็แบบนี้แหละนะครับหลายๆคนอยากจะให้ผมรีวิวบ้านนะครับพอมาถึงบ้านนะครับก็ อ่านอนพักนะครับกว่าจะได้ตื่นขึ้นมานะครับรีวิวให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่กับ วัวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้แม่ไม่ได้เอาออกนะครับเพราะว่า อ่าทุ่งนานะครับมันมันมันมีแต่นาข้าวของเขาหมดแล้วนะครับเขาปลูกข้าวหมดนะก็เอาพวกนี้ไปไม่ได้ก็ต้องเอาไว้ในคอกนะครับเมื่อไว้ในคอกก็ต้องหาหญ้านะครับหาฟางมาไว้ให้เขานะ ก็โอเคนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับนะก็ อยากจะบอกนะครับว่าผมมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับตลอดการเดินทางนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่คอยสนับสนุนตลอดมานะครับนะก็ให้ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับไม่จนนะครับผมก็มีนะครับกิจกรรมนะครับเยอะนะอยู่บ้านนะครับก็มาถึงบ้านก็มีงานให้ทำเลยนะครับก็ไปต่อมกหน้าอ่าให้แม่อีกนะก็ว่าให้ช่างเขาทำนะครับเริ่มทำพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ผมก็กะว่าจะไป อ่าฉีดยามันนะครับฉีดยาฆ่าหญ้านะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวมารีวิว นะครับให้ดูนะเดี๋ยวผมจะไปไหนมาไหนไปผจญภัยให้ดูนะครับเดี๋ยวค่อยอ่าถ่ายทอดเป็นคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับขอให้ทุกคนนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับโอเคคลิปนี้ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายทอดอ่าเรื่องราวต่างๆให้เพื่อนๆได้ชมอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ
จากดาวได้ไหม